สวัสดีครับ วันนี้ก็มาติดตาม OR นะครับ หุ้นที่ร้อนแรงที่สุดในช่วงนี้นะครับ เปิดเช้านี้ขึ้นมานะครับ ยังไปต่อนะครับ เปิดมาที่ 30.75 นะครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ 32.50 นะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ บวกอยู่ 2 บาท หรือคิดเป็น 7.7% กว่าๆนะครับ ก็ยังได้รับความสนใจจากนักลงทุนอยู่นะครับ คาดว่ายังมีแรงซื้อจากคนที่ยังไม่ได้หุ้นอยู่นะครับจำนวนมาก การซื้อขายมีเป็นจำนวนมากนะครับ มี transaction วิ่งตลอดนะครับ ส่วนมากเป็นฝั่งซื้อนะครับ ตัว BBB เป็นฝั่งซื้อนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ของการซื้อขายเช้านี้นะครับ 15 กุมภาพันธ์นะครับ ช่วง 10 โมงนะครับ เปิดตลาด